ค่ะ อันนี้จะมาเขียนโปรแกรมรับสัญญาณ Digital Input แบบ Pull up นะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราคลิกขวาที่ Maker Hub กดลิงก์ เราจะดึง Open กับ Close ขึ้นมานะคะ เป็น 2 ตัวนี้ มาวางคู่กันนะคะ หลังจากนั้นคลิกขวานะคะที่ Serial Port ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นตรงนี้ คลิกขวากด Create แล้วก็ Control จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราจะเอา while loop นะคะ ก็คือตัวนี้มาครอบนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำก่อนที่เราจะนำ while loop ขึ้นมานะคะ เรากดที่ Maker Hub ก่อนค่ะ กดลิงก์กดตัวนี้นะคะ กด Digital แล้วก็กด Read นะคะ จะได้ตัวนี้ขึ้นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นครอบด้วย while loop โดยสิ่งที่อยู่ในกรอบ while loop จะทำงานแบบซ้ำๆนะคะ หลังจากนั้นกดที่ลิงก์เราจะเชื่อมก่อนนะคะ เชื่อมปุ๊บตัวนี้มาตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นกด link resource นะคะ แล้วก็เราจะนำตัวอันนี้มานะคะเป็นตัว error ตัวนี้นะคะ มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะนำแล้วเมื่อเราได้ตัว error มาแล้วนะคะ เราจะเอา error out มา error out ตัวนี้นะคะ มาเชื่อมต่อกับ error in ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลิกขวาที่ DI channel นะคะมันจะขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกกด control นะคะ create control ค่ะ จะได้ตัวนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะมาฝั่งในส่วนของหน้าต่าง GUI นะคะ โดยเราจะมานำหลอดไฟ LED นะคะ มาที่ Boolean แล้วก็หลอดไฟ LED ตัวนี้มันจะได้ขึ้นมา แล้วเราก็ลากในส่วนของ block diagram นะคะ มาใส่ใน while loop หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำนาฬิกามานะคะ โดยนาฬิกาเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวกำหนดสัญญาณนะคะ แล้วก็เป็นความกำหนดความไวในการประมวลผลนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ลากมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาปุ่ม stop มานะคะ ก็ ที่เราเลือกไปนะคะ create นะคะ แล้วหลังจากนั้น แล้วก็ต่อสายเชื่อมมาเลยนะคะ อันนี้เราเชื่อมไว้ในทีแรกอยู่แล้วนะคะปุ๊บ แล้วก็เชื่อมจากตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ เป็นสายสีเหลืองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอย่าลืมเชื่อม boolean เข้ากับตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมาลอง run ดูนะคะ